ถือ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้น่ะ อันนี้เรา pan เนี่ยใช่ไหม เนี่ย pan นี้ที่มันที่เรือมันไปหมดน่ะ pan เร็วเกินไปอ่ะ
อืมอืม
ครับ <laughs> pan เร็วแล้วเรือมันพ้นมันหลุดเฟรม หลุดไปปุ๊บทีนี้พอภาพออกไปออกอากาศไปปุ๊บทีนี้คนก็จับตรงไหนบอกอย่ากระพริบตาคลิปนี้ลุ้นดูว่าเรือไปจุดนั้นน่ะคว่ำทีนี้ไอ้คนก็จ้องจะจับดูสุดท้ายแล้วมันหาเรือไม่เจอโอ้ยคอมเมนต์มาเลิกหลายครั้งเลย
ไม่ได้
คุณแล้วเห็นว่ากับเหมือนเจ้าถือกล้องจังเลยโอ้ยแบบเยอะเลยนะที่พูดแบบปิดข้อมูลก่อนไม่จะตอบเลยกลัวแบบคือบางทีมันมาแรงมาก
ครับแต่โซเชียลมันก็แรงแต่ว่าเราก็
อันนี้จริงๆนะบางที ครับ แต่เราก็เฉยๆนะ
โอ้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเราลุ้นดู
ใช่ใช่สนุกก็เลยนี่แหละเล่าประสบการณ์ที่การใช้ตัวนี้น่ะที่ถ่ายทำ <laughs> ทีนี้ ซื้อนี่อีก2 เครื่องมั้งตอนนั้นซื้อมาสั่งมานี่ซื้อตามคนซื้ออันนี้ซื้อมาแต่อันนี้นี่โอเคเวลาเรามันช่วยในขณะที่ตั้งบ้างอะไรบ้างเนาะ มีความสุขมากพี่ถามจริงว่าถึงเราไม่ได้แบบสูงเหมือนช่องใหญ่ๆเราก็ภูมิใจที่เราเดินทางมาได้ถึงจุดนี้เนาะ
ไม่เขาก็ไต่เต้าไปอย่างนี้แหละครับ
เนาะ
เขาทำมาหลายปีแล้ว ที่เขาทำมาก่อนเรา
ใช่ บาง
ถ้า
เราก็
ช่องกว่าเขาจะเติบโตเขาก็ต้องลำบาก
ครับ
เหมือนกันเนาะ
ครับ
ผมพยายามบอกเพื่อนๆเวลาเจอผมถ่ายบ้างก็ให้ติดบ้างก็ดีบางทีถ้าเกิดคุณอยากทำเดี๋ยวคนเห็นคุณในช่องผมก็ติดตามคุณต่อวันแหละคุณบอกเวลากันบ้างคือปกติเดินไม่ต้องคืนเอาปรากฏว่าเวลาถ่ายบ้านเรามันยาก ไงน่ะโซเยเขมร ใช่ไหมครับเวลาคุยปุ๊บคนไทยชมก็ไม่ได้ก็สื่อสารภาษาถิ่นเราก็ต้องพยายาม อธิบายบ้างในบางขณะแต่ก็เพลินดีงานบวชบางทีประเพณีบ้านเราเนาะ
ครับ
คลิปเมื่อคืนน่ะที่เขาแชร์มีคนดูเยอะเลยอ่ะ เป็นประเพณีบ้านผมคราวนี้มีคนถ่ายไว้เขาก็ชอบนั่นแหละครับ เดี๋ยววันที่14 15เอ้ยวันนั้นบ้านนี้บวชเยอะเลยมากมันมาเที่ยวได้นะ
ครับ
บ้านนี้แหละบ้านผมนี่นะฟ้าเนาะบวชตั้งหลายนาคพี่เรามีช้างด้วยน่ะมาเที่ยวได้นะรู้จักกันแล้วนี่มาเที่ยวได้
อืม ครับ
มาหาสุพรรณหาผมก็เดี๋ยวไปเดินดูเดินเที่ยวเดินกับบรรยากาศใช่ถ้าเพราะว่า อันนี้เล่าสู่ฟังเนาะอีกเดือนหน้าอีกเมษายน ช้างมากเลย
อืมถ้าพี่ถ่ายแบบนี้เนาะ แนะนำให้มีโดมแบบ
โอ้อยากมากเลยแต่มันก็มันมีงบอ่ะ
มุมสูง
เคยฝันนะ
ถ้ามุมสูงอะมันจะสวย
ใช่สวยมากอ่ะเข้าใจ
ครับแล้วมาตัดมุมตัดโอ้โห
เอ้ยพยายามคือพูดถึงใฝ่ฝันเข้าไปดูโอ้ดูราคาหลักหมื่นหลักคือตอนนี้ตังอ่ะเราปัญหามีอยู่งบเนาะก็อย่างที่บอก
ไม่เอาตัวสูงมาก่อนก็ได้มันมีอยู่
มันหลักหมื่นนะพี่
มันมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่ขาย
2-3 หมื่นไม่ใช่เหรอ
มันมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่ขายถูกมากถูกถูกอยู่แต่โอเคภาพชัดโอเคเราต้องเลือกมันมีแบรนด์อะไรนะ
เท่าไหร่ เหรอ
ผมลืมละ
อ๋อ
มันมีที่ขายอยู่ของเฮียอะไรนะ
ไม่ทราบเลยผมถ้าเรื่องแบบได้แต่
ที่เขาขาย
กิมบอลเหรอยังไง
เขาขายอันนี้อันเดียวเลยเขาขายแต่โดมเนี่ย
เหรอ ครับ
ครับ
อยากได้มากถ้าถามตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มาไปเจอที่ไหนก็แบบ มันได้มุมได้สวยแล้วความแบบเราสามารถเข้าไปใกล้ไปแบบคือโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเนาะ
อืม ครับ
ใช่ ตอนบ้านตากลางเขาจัดงานบทประเพณีเนาะ
ครับ
ผมไปดูพี่เอ้ยเขาทำมีแต่โดมหมูแบบมีแต่โดรนเนาะจับภาพเดินตั้งแต่วัดอาเจียวัดไอ้นั่นน่ะวัดสว่างบ้านตากลางไปที่ วังทะลุน่ะสวยงามมากเลยเราไปถ่ายของเราเนาะตอนนั้นผมแม่ทำเฟซไลฟ์บุ๊กอยู่เนาะเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ โอ้ยเขาเห็นโดรนถ่ายแล้วสวยงามจริงเนาะ นั่นแหละก็เลยอยากได้ตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ก็ยัง ล้มเหลวอยู่ยังไม่มีความหวังขึ้นมาแพง ภาพสวยเนาะ ยี่ห้ออะไรนะพี่ราคาสูงไหมที่
มัน ไม่สูงหลักพันนี่แหละครับผมมี
เราพมันจะดีไหมมาตรฐานไหมล่ะ
ไม่เราต้องเลือก
อืม
ตัวที่ต้องถามเขาว่า มันอยู่ที่ภาพครับ
ครับ
อยู่ที่ภาพชัด
อืมอยากได้เหมือนกันอ่ะเพราะเช่นผมออกเรือว่าจะเป็นถ่ายเรือเนาะเรือบ้างนู่นนี่นั่นบ้างชอบเดี๋ยวปีนี้ก็บ้านนี้ก็มีเรือที่ไปแข่งประจำปีหลายจังหวัด
อืม
นั่นแหละที่บ้านปริงเราเนี่ย ก็เลยชอบทำเรือชอบถ่ายทำนี่ทำนั่นไปอย่างที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นอันแบบแนวอย่างเดียวอย่างคุณพี่ก็แนวเกษตรเช่นวงเพนวงเนี่ยน่ะ
อืม ครับ
เออผมมันหลากหลายบรรยากาศคราวนี้ถ้าคนชอบวัวเข้าไปดูไม่เห็นวัวก็ออกไปถ้าเขาเห็นเรือก็จะดูเรือจริงๆเนาะถ้าแนวเรือจะเห็นเรือก็จะดูเรือเรื่องราวเรือไปสัมภาษณ์ เด็กทีมงานเรือบ้างวันที่ผมไปสัมภาษณ์ของเรือ จะไม่เรียน89อยู่101นะก็ดีเขาไปดูอย่างเขาให้ไปดูสถานที่เขาฝึกซ้อมเนาะปีหน้าเขาจะเชิญทีมเรือแล้วก็ทีมว่าให้ผมไปด้วยเออเดี๋ยวไปเขาคุ้นเคยกันนะวันนั้นพี่มาได้นะมาเที่ยวชมงานของบ้านเราจัด
ครับ
สนุกมากรถ ก็มาถ่ายดูแต่ว่าแถวบ้านพี่เคยจัดงานบวชแบบเห็นหน้าของหมู่บ้านไหม
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
เออใช่ ที่นี่มีที่นี่อย่างนาคแถวบ้านผมจะใส่นี่เนาะสุรินทร์มากแต่ละหมู่บ้านพื้นถิ่นอาจจะแต่จัดไม่เหมือนกันเนาะเขาจะใส่ผ้าสบายเนาะ
ครับ
สีเขียวสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่แบบนี้เขาจัดเขาเห็นเนาะ นั่นแหละแถวบ้านจัดไหมหรือว่าแค่นุ่งผ้ากับชุดขาวบอก
ไม่นุ่ง ครับ
อ๋อนั่นน่ะสิแล้วสวมอันชฎานะที่เขาแต่ง หน้าให้นาคแล้วก็นั่งช้างแห่รอบหมู่บ้านแค่เป็นชั่วโมงเหมือนกันน่ะแต่ยุคก่อนนั้นไม่ค่อยมีรถแห่มีรถแห่ด้วยเขาแห่มาเที่ยวเด้อวันนั้นน่ะเยอะมากเลยหลายตอนนี้น่าจะเป็น8นาคแล้วมั้ง วันที่10เท่าไหร่พัน10เท่าไหร่นะ
15
15 6 7ช่วงเมษาเนี่ยช่วง
15
ที่บ้านการ์ดหนึ่ง4 5ใบ6ใบแล้วมั้งนั่นแหละการ์ดด้านบนนี่แหละสนุกแน่
ขออนุโมทนาบุญ
อืม มองผ่านข้ามไปมันดูอะไรอยู่มันก็จำก็คือโอเคทำไปด้วยกันเนี่ยวันนั้นอ่ะวันที่เมษาสะดวกมาได้เดินเดินชมพักนั้นก็พี่มาได้ไงสบายรถใหญ่พี่อัพมารู้เส้นทางสะดวก
เอาป้าจะให้อาหารบัวก่อน
ไปถ่ายเกตทำหนูต่อไปเนาะ
ครับ
ป่ะพี่ก็ถ่ายของพี่ไปผมก็จะเดินอันนี้น่ะ
ครับใช่ครับ
แต่ผมชอบใจที่ว่าตั้ง5,000น่ะแล้วก็ มันนิ่งมันเสถียรเนาะ
ก็ครับมันจะ
ครับ โอเคงั้นเชิญพี่ไปพานเตรียมตัวเด้อเดี๋ยวพี่เขาจะไป ทำสคริปต์คลิปกันแล้วกันอ๋ออย่างตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็มันจะมีเตือนใช่ไหมครับ
เหมือนกัน ครับเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกัน
เดี๋ยววันหลังผมจะได้ไปหาซื้อมั่งเพราะตัวนี้มันก็เดี๋ยวอายุการใช้วันนี้มาที่โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์มไม่รู้เจ้าของอยู่หรือเปล่าโอ้ยังอยู่มั้งเดี๋ยวเดินดูก่อนนี่วัว เนี่ยตัวนี้วัวเขาเยอะเลย ตอนนั้นเราเดี๋ยวไปดูหญ้านั่นก่อน อันนี้บริเวณตอนช่วงฝนตกหน้าฝนเนาะ น้ำเยอะ ท่วมมาถึงตรงนี้เลยเข้าในบริเวณสระน้ำนี่แหละ วันนั้นอ้าวอันนั้นไปไหนแหนแดงหายหมดเลย ตอนนั้นแหนแดงเต็มหมดเลยท่านผู้ชม ตอนที่ช่วงเดือน กันยาตุลาพฤศจิกา3 เดือนที่แล้วน่ะ โอ้โหน้ำเต็มหมดเลย ด้านนอกนี่จะเป็นที่ปลูกหญ้า แทงกูล่า โอ้เข้ามาดูสิ โอ้โหไหนหญ้าล่ะ ตายหมดแล้วมั้งนี่ไม่มีเลย นี่ไงบริเวณ แปลงที่ดินที่ปลูกหญ้าแทงโกล่าแพงกูล่าอ่านยากจัง ชื่อสะกดยาก โอ้โหดูท่านผู้ชม ดกมากเลยมะขามป้อมน่ะ น่าดูสิ มันแก่หรือยังเดี๋ยวขโมยเด็ดก่อน มาทำไมไป มาทำไมมาทำไม หาตามมาทำไม เวลาฉันเข้าไปก็เข้ามาได้อีกแหละ เดี๋ยวเก็บดูก่อน ผู้ชมดูสิมะขามป้อมน่ะ ดกมากเลยดูสิ ดกมากเลย โห เนี่ยดูสิ แต่ยังไม่แก่บ้างขออนุญาตเด็ดดูสัก2 ลูก2 หน่วยเด้อ เนี่ยดูสิขโมยเลยแหละ เนี่ยดูสิ ดกอย่างมากมายก่ายกองเลย เนี่ยดูสิ โอเค มา ไปไหนกัน กลับคืน เนี่ยทางนี้ก็มีสระหนองน้ำ กลับแล้วนะ มาทำไม ไม่มีอะไรกินหรอก หมาเป็นหมา ดูสิ หมา หมา ไม่วัวสุภาพมา ก็ชื่อไง เมื่อสัมภาษณ์มาน้อง ทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
ไม่พี่ก็ถ่ายเสร็จไปยัง
ยัง
แล้วทำไม อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ก็ได้ถ่ายอยู่
บรามันเหรอ
ใช่
อันนี้ท้องอะไรใช่ไหมเนี่ย
รามันเรียบร้อยท้องแล้วครับคุณ
ตรงไหน เอาแล้วลูกน้องไปไหนหมดพนักงานอ่ะ อุโมยเดี๋ยวหนูตัวอะไรตัว อันนี้แม่ลูกมันเหรอ ดูสิ อันนี้ตัวผู้ป่ะ
ตัวเมีย
ไอ้คลอดเด็กตัวเนี้ยนะ
ครับครับ
พริกดกมากเลยนะไม่เด็ดไป
เห็นไหมอยู่ในกระถางแล้วมันมีกี่ต้นนั่น
ก็ดกแท้ว่ะ
กระถางหนึ่งมีกี่ต้น
วัวเยอะเลยนะ คงซื้อเพิ่มมาอีกมั้ง กำลังเก็บอันนั้นให้อาหารวัวตอนภาคบ่ายนะครับ อันที่ดีคือที่เข้ามาเมื่อกี้แหละเนี่ย น้ำสำหรับไว้ให้วัวดื่มก็เปิด ใส่ถังเติมไว้ให้มันเต็มเนาะเวลา วัวหิวก็มาดื่มได้ตามสะดวกเลย นี่แหละบรรยากาศโดยรวมๆท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเอาไปไหนนี่ เอาไปไหน
เอาไปกองไว้ให้กิน
โนไปทิ้ง ไปงั้นอ่ะ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามช่องดาร์ลิ๊งสุรินทร์ด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ เนี่ยวันตอนนั้นน้ำเยอะมากเลยตอนที่เมษ ตอนน้ำท่วมนะโอเคสวัสดีครับ พนักงานไม่ช่วยเลย
ไม่มีพนักงานมีแต่ลูกจ้าง โจ้กี้เตอร์มันจริงเธอลอยหนอ
เมนบอ
โจ้หลักเธอ
เหรอ ที่นอนนอนยังไม่ใช่พนักงานเหรอ
เต พนักงานต้องจ้างเขา
พนักงานอะไรต้องจ้างเข้าเลย
มีจ้างทำเอง